สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกุ๊กไก่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับอุปนิสัยของฝรั่งชาวอิตาเลียนนะคะ ว่าคล้ายคนไทยมากน้อยแค่ไหน นี่ list มาหลายนิสัยเลยนะ อะไรที่มีสาระต้องจดไม่งั้นเดี๋ยวตกหล่นนะคะ มาเริ่มข้อแรกกันเลย ชอบสังสรรค์ คำคำนี้มันกว้างเนาะชอบสังสรรค์ชอบสนุกสนานชอบเฮฮาปาร์ตี้ ไม่ว่าชาติไหนก็ชอบอะไม่ใช่แค่ฝรั่งชาวอิตาเลียนเนาะ ข้อต่อมารักครอบครัวข้อนี้เหมือนคนไทยมากนะ คนไทยเราเนี่ยยึดสถาบันครอบครัวสำคัญมากๆนะคะ ชาวอิตาเลียนก็เหมือนกัน ชาวอิตาเลียนเนี่ยมีความผูกพันกับครอบครัวค่อนข้างมากนะ และ ชาวอิตาเลียนหลายคนนะอยู่กับพ่อแม่ไปตลอดชีวิตนะคะ และหลายคนอยู่กับพ่อแม่จน สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ก็มีก่อนที่จะแต่งงานออกไป ชาวอิตาเลียนแต่งงานช้าก็เยอะเนาะ ถ้าผู้หญิงคนไหนนะคะ หรือหนุ่มๆคนไหนกำลังดูใจกับชาวอิตาเลียนนะคะ และ เขาเหล่านั้นยังอาศัยอยู่กับพ่อแม่นะคะ ให้ศึกษาดูใจเยอะๆเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะ จะความคิดไม่ค่อยโตเท่าไหร่ หรือที่เราเรียกว่าลูกแง่ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเนาะ พวกที่ยังอยู่กับพ่อแม่ และใครที่กำลังจะแต่งงานกับชาวอิตาเลียนนะคะ ต้องทำใจ ถ้าใครคู่ของใครยังอยู่กับพ่อแม่ ต้องทำใจว่าบางทีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะต้องเข้าไปอาศัยอยู่กับพ่อแม่ของเขา ข้อต่อมา เสียงดัง เวลาพูดชอบทำไม้ทำมือ ชาวอิตาเลียนนะคะเขาจะมีภาษามือของเขานะ เวลาพูดกันเนี่ยเขาจะทำไม้ทำมือไปด้วยพูดไปด้วยอะไรแบบนี้นะ หรือแม้แต่บางทีคุยโทรศัพท์คนเดียว ก็ยังทำไม้ทำมือของเขาคนเดียว <laughs> ตามภาษาของเขานะ ตอนนี้กุ๊กไก่ชินมากแล้วนะคะ แล้วตัวเองก็พูดเสียงดังเหมือนพวกเขาด้วย ตอนที่มาอยู่แรกๆนะ คิดว่าเขาทะเลาะกันอะคือแบบเฮ้ยอึ้งเลยอะเขาจะจ้องตากันเวลาพูดทำหน้าทำตาขึงขัง เราคิดว่าเขาทะเลาะกันหรือโกรธกันไม่นะคะ ชาวอิตาเลียนเนี่ยเสียงดัง มือทำมือทำไม้แต่ในใจไม่มีอะไรนะ ตัวอย่างนะคะ เวลาขับรถ กุ๊กไก่เจอทุกครั้งที่ออกนอกบ้านนะ ไม่ว่าจะไปกับพี่มิกหรือไปคนเดียว ชาวอิตาเลียนชอบตะโกนด่ากัน เรื่องขับรถเนี่ยเจอบ่อยมาก ข้อนี้ไม่เหมือนคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะคนไทยนะใจร้อนนะกุ๊กไก่ว่าไม่เหมือนชาวอิตาเลียนนะ ชาวอิตาเลียนเสียงดังปากไวแต่ความใจเย็นการควบคุมอารมณ์มีได้มากกว่านะ เรื่องการขับรถนะคะ คนไทยอ่ะขับรถปาดหน้ากัน ขับรถไม่ถูกใจกันจอดรถไม่ถูกใจก็ ตีกัน ฆ่ากันไม่ได้ด่ากันอย่างเดียวเนาะแต่ที่นี่นะคะ แทบจะไม่มีข่าวเลยอะแทบจะไม่ได้ยินข่าว เอ่อว่าทะเลาะกันตีกันฆ่ากัน เพราะเกิดจากการ ผิดใจกันเรื่องขับรถด่าทออะไรกันแบบนี้ไม่นะชาวอิตาเลียนนี่ด่าเลยนะจากในรถนี่ทำไม้ทำมือด่าแบบ คือเอ้ยมึงจะเอายังไงวะเฮ้ยมึงขับรถยังไงวะอะไรแบบเนี้ย แล้วไอ้คนที่ผิดก็รู้ตัวผิดก็เออกูจะขับแบบเนี้ยมีอะไรไหมอ่ะคือแบบจบ เถียงกันด่ากันในรถนะคะไม่มีลงมาตีกันไม่มีทะเลาะคือด่ากันให้หายโมโหแล้วก็แยกทางไปทางใครทางมันนะคะ เป็นอย่างนี้จริงๆนะเสียงดังดูเหมือนรุนแรงจ้องตาเขมึงทึงอะไรแบบนี้แต่ไม่มีอะไรเลยข้อต่อมา คนสูบบุหรี่ <laughs> กุ๊กไก่คิดว่าค่อนประเทศนะ ชาวอิตาเลียนนี่แบบสูบบุหรี่เยอะมากไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะคือแบบ เป็นสิ่งอมควันกันแบบทั้งเมืองอะแล้วก็ไม่เหมือนบ้านเราไม่มีกฎหมายนะสูบบุหรี่ในที่สาธารณะไม่เกรงใจคนอื่นนี่แบบอึดอัดอะเพราะว่าเป็นคนไม่สูบบุหรี่แล้วก็ ไม่ชอบกลิ่นบุหรี่แล้วก็แพ้บุหรี่นะกุ๊กไก่แพ้บุหรี่นะคะเคยไออะตอนแรกไม่เคยรู้ว่าตัวเองแพ้จนกระทั่งรู้จักกับพี่มิกเนี่ยแหละพอพี่มิกสูบสูบบุหรี่เนาะพอรู้ว่าเราแพ้นะคะพี่มิกก็ไม่เคยสูบบุหรี่ใกล้ๆอีกเลย แต่เวลาเราออกข้างนอกเราเลี่ยงไม่ได้นะในเมืองนะคะ ที่เนี่ยแทบจะไม่มีป้ายห้ามสูบบุหรี่นอกจากในอาคารนะในตัวอาคารนี่ห้ามนะแต่ตามที่สาธารณะถนนหนทางนะคะป้ายรถเมล์ไม่มีห้ามเลยแล้วก็ไม่มีความเกรงใจนะโคคือไม่ใช่โค คือคนสูบบุหรี่เยอะมากและทุกอาชีพแล้วก็ตั้งแต่วัยรุ่นอะจนแบบ คือถือไม้เท้าอะคือแบบโอ้จะเข้าโรงไม่กี่วันแล้วแต่ยังสูบบุหรี่ได้อยู่อะคือแบบนั้นเลยนะ หมอประจำตัวของพวกเรานะคะก็สูบบุหรี่หมอนะ หมอพวกเราเท่มากเลยนะผู้หญิงนะคะสูบบุหรี่อายุประมาณห้าสิบกว่าแล้วล่ะสักนี่เต็มเลยนะหมอเช็คทุกกฎของความเป็นหมอคือทุกอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นหมอจะเป็นครูนายธนาคารนะคะสิงอมควันทั้งนั้นเลย ข้อต่อมา ชาวอิตาเลียนชอบสำรวจชอบจ้องสำรวจหลายครั้งนะคะกุ๊กไก่เจอนะแม้แต่เพื่อนๆกันนี่แหละเวลาคุยเนี่ยเขาจะมองคุณตั้งแต่หัวจดเท้าเลยเวลาคุยไปเขาจะมองคุณไปมองตาคุณด้วยชาวอิตาเลียนเนี่ยเปิดเผยนะคะค่อนข้างแสดงออกนะแต่ว่าข้างในไม่มีอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอชาวอิตาเลียนแล้วเขาจ้องคุณนะ เอ่ออย่าไปคิดว่าเขาทำเสียมารยาทนะคะให้อภัยเขาบางทีเขาแค่แบบอยากรู้อยากเห็นสำรวจเฉยๆเท่านั้นเองนะเพราะพี่มิกก็เป็นนะคะพี่มิกก็เป็นนะเมื่อก่อนจนกุ๊กไก่คิดว่า เฮ้ย จะจ้องอะไรนักหนาอะไรแบบนี้แต่ว่าพอตัวเองมาอยู่ที่นี่นะคะก็ ก็เห็นว่าคนอื่นก็เป็นนะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะข้อต่อมาขี้เล่นอารมณ์ดีตลกสนุกสนานข้อนี้แหละทำให้หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าชาวอิตาเลียนเป็นคนเจ้าชู้คนไทยอาจจะคิดเพราะว่าคนไทยเราอะถูกปลูกฝังมาอีกแบบหนึ่งเนาะชาวอิตาเลียนเนี่ย สนุกสนานอารมณ์ดีเป็นปกติอยู่แล้วดูอย่างพ่อนะพ่อพี่มิกอะถ้าใครเห็นบุคลิกของพ่อจะคิดว่าพ่อเนี่ยเหมือนผู้ชายกรุ้มกริ่มไม่เลยนะคะพ่อเนี่ยรักแม่มากเป็นคนรักครอบครัวสุดๆบอกแล้วนะคะว่าชาวอิตาเลียนเนี่ยรักครอบครัวมากแต่มันก็เหมือนกับทุกๆชาติบนโลกใบนี้นะคะผู้ชายเจ้าชู้มันก็มีปะปนบ้างแต่ขอบอกว่าฝรั่งอิตาเลียนเจ้าชู้น้อยกว่าผู้ชายไทยมากนะ ข้อต่อมานะคะสะอาดเจ้าระเบียบจู้จี้จุกจิกแล้วก็เนียบ ชาวอิตาเลียนนะคะนิสัยรักสะอาดมาก เขายังชมคนไทยด้วยนะว่ารักสะอาดเพราะว่า ห้องน้ำที่บ้านเราอะไม่ว่าจะเป็นตามปั๊มเนาะก็ยังมีที่ตักล้างก้นนะมีน้ำสำหรับล้างก้นหลังทำธุระมีสายสายยางที่ไว้ฉีดทำความสะอาดหลังทำธุระเสร็จเนาะชาวอิตาเลียนใส่ใจตรงนี้มากนะเพราะว่าบ้านชาวอิตาเลียนห้องน้ำนะคะทุกที่จะมีอ่างเล็กๆนะคะ ก็ไม่เล็กอะประมาณ เล็กกว่าอ่างล้างหน้าประมาณแบบเหมือนเหมือนชักโครกนะคะรูปร่างเหมือนชักโครกประมาณนั้นแต่เป็นอ่างจะติดตั้งไว้ข้างๆโถชักโครกเอาไว้ทำความสะอาดหลังทำธุระเสร็จนะคะชาวอิตาเลียนรักความสะอาดเรื่องนี้มากนะก็เลยชื่นชมคนไทยภูมิใจเนาะเราเป็นคนไทยแล้วก็ถ้าเรามาอิตาลีนะคะเราจะเห็นบ้านชาวอิตาเลียนเนี่ยด้านนอกสีอาจจะถลอกดูเก่าๆแต่ตัวบ้านเนี่ยคนละเรื่องเลยนะเมื่อเปิดประตูก้าวเข้าไปในบ้านของชาวอิตาเลียนนะคะเราจะเห็นได้ว่า บ้านเขาสะอาดมากเป็นระเบียบมากชาวอิตาเลียนเนี่ยรักบ้านมากนะคะชอบดูแลบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบอยู่เสมอนะ จนมีคำที่ว่าชาวอิตาเลียนไม่รับแขกนะคะชาวอิตาเลียนไม่นิยมให้ใคร มานอนที่บ้านชาวอิตาเลียนเขาจะมีคำที่ว่า แขกเนี่ย หนึ่งวันพอทนสองวันเริ่มเหม็นสามวันต้องจับโยนออกนอกบ้านเราแล้ว <laughs> เป็นคำเปรียบเทียบว่าเขาไม่รับแขกนะอันนี้เรื่องจริงนะคะกุ๊กไก่ไม่รู้ว่าเขตอื่นเป็นไหมแถบนี้เป็นนะที่กุ๊กไก่อยู่นะคะแต่ นอกบ้านล่ะ นอกบ้านชาวอิตาเลียนสะอาดไหม ส่วนใหญ่ที่เห็นไม่ชาวอิตาเลียนเนี่ยรักบ้านของตัวเองแต่อยู่นอกบ้านเนี่ยบางทีปฏิบัติตัวคนละเรื่องเลยนะกุ๊กไก่เห็นบ่อยมากนะคะคนที่ทิ้งขยะนอกบ้านน่ะ คือเห็นกับตาบางทีก็เป็นคนที่เรารู้จักเนี่ยแหละ สิ่งที่เขาทิ้งบ่อยที่สุดนะใบเสร็จเล็กๆนะคะที่เวลาซื้อของแล้วเนี่ยเขาจะขยันนะลงมือแล้วก็ปล่อยทิ้งคือเห็นกับตาเลยอะว่าเขาทิ้งขยะชาวอิตาเลียนเนี่ยรักบ้านจริงๆนะแต่ว่าสะอาดในบ้านนะคะนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ไม่เหมือนไร้กฎระเบียบนอกบ้านอะ เอ่อคนจูงหมามาอึเต็มเลยนะในเมืองนะคะไม่อยากจะพูดเลยอะคือแบบไม่เก็บแล้วคนก็เดินเหยียบกันแบบโอ้โหเหมือนกับเพ้นรูปร่างอะไรไว้สักอย่างตามถนนในเมืองนะกฎหมายก็มีนะคะแต่เขาไม่ค่อยไม่ค่อยเคารพกฎหมายเรื่องความสะอาดกันเท่าไหร่นะนอกบ้านก้นบุหรี่นะคะคนสูบบุหรี่เยอะแล้วเพราะฉะนั้นก้นบุหรี่นะเป็นขยะที่เยอะมากมากที่สุดที่สามารถพบเจอได้ตามถนนหนทางนะคะข้อต่อมานะคะชาวอิตาเลียนเนี่ยเป็นพวกชาตินิยมแบบสุดโต่งเลยนะ ส่วนใหญ่นะคะรักชาติรักวัฒนธรรมรักทุกอย่างที่เป็นอิตาลีนะโดยเฉพาะเรื่องอาหารนะใครอย่าไปโต้เถียงกับเขาว่าอาหารที่ไหนอร่อยนะยกเว้นอาหารไทย หลายคนนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันที่กุ๊กไก่รู้รู้จักนะรักอาหารไทยนะคะแล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้อยคือพวกที่ ไม่รู้จักอาหารไทยไม่ได้มีโอกาสได้ลิ้มลองหรือว่าไม่ ไม่ไม่เปิดใจที่จะไป ไปชิมอาหารที่ต่างๆแต่ส่วนใหญ่เลยนะเกือบทั้งหมดนะคะรักอาหารไทยแต่ถ้าพูดเอาอาหารจากที่อื่นมาเปรียบเทียบนะคือแพ้อาหารอิตาเลียนหมดนะจริงๆชาวอิตาเลียนเป็นแบบนี้นะคะชาตินิยมอะไรของเขาก็ดีหมดนะข้อสุดท้ายนะคะชาวอิตาเลียนจิตใจดีมากนะ จากที่เห็นนะคะชาวอิตาเลียนหลายคู่เลยนะ รับเด็กจากประเทศยากจนมาเลี้ยงนะคะ ซึ่งตรงนี้ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยพวกเขาจิตใจดีมากจริงๆและเขาสามารถรักชีวิตชีวิตหนึ่งได้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์เนาะถึงแม้จะไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของเขาเองเขาสามารถรักได้จริงๆนะคะอย่างพี่มิกเนี่ย ญาติพี่มิกนะคะรักแล้วก็เอ็นดูน้ำหวานมาตลอดอะมันไม่ใช่แค่คำว่าเสมอต้นเสมอปลายแต่มันมีแต่เพิ่มพูนนะคะความผูกพันความรักมันมีแต่เพิ่มพูนอะทำให้เรา รู้สึกว่าพวกเขาจิตใจดีมากๆนะ แล้วก็แต่ละเขตนะคะแต่ละอำเภอของที่นี่นะคะจะมีสถานสงเคราะห์คนยากจนและสถานสงเคราะห์สัตว์นะกุ๊กไก่ไม่เคยเห็นหมาจรจัดในอิตาลีเลยนะคะยังไม่เคยเห็นเลย แล้วก็แมวแมวจรจัดอาจจะมีบ้างนะคะที่คนเอามาปล่อยอะไรแบบนี้แต่ก็น้อยมากอะสถานสงเคราะห์สัตว์สถานสงเคราะห์คนยากจนมีทุกเขตเลยนะคะอันเนี้ยมันแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจความมีจิตใจดีอะรู้สึกดีตรงนี้มากๆกุ๊กไก่เป็นคนรักสัตว์มากนะคะเราตื้นตันใจไปด้วยอะ จบนะคะมีแค่นี้นะคะสรุปนะฝรั่งอิตาเลียนนิสัยคล้ายคนไทยมากน้อยแค่ไหนคล้ายหลายอย่างเลยเหมือนกันเนาะแต่ขอรับประกันเลยนะคะว่า ฝรั่งอิตาเลียนน่าคบหา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นคนรู้ใจนะคะ รับประกันว่าส่วนใหญ่นิสัยดีแน่นอน พวกเขาเป็นคนจริงใจเปิดเผยเนาะ การคบใครนะคะ ไม่ว่าชาติไหนก็แล้วแต่ให้ใช้ความจริงใจ เปิดเผยต่อกันตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ รับรองไปได้สวยแน่นอน และใครที่กำลังคบหาดูใจกับชาวอิตาเลียนนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะ ศึกษาดูใจกันให้ดี อย่าอายนะคะ เปิดเผยกันพูดคุยกันทำความรู้จักกันให้มากที่สุดนะ แล้วคุณค่อยตัดสินใจว่าแบบนี้คุณชอบหรือคุณไม่ชอบเนาะ ขอให้โชคดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ